Invite you once again on the stage for another photo session. Once again, once again.
แต่เจ้านายไม่มีที่นั่งเลย เจ้านายไม่มีที่นั่งเลย ยอม ผมยืนคุยอยู่นะ ใช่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  นั่งเป็นเรื่อง
How proud we have for her.
ซึ่งกิจกรรมไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ รอชมการเดินพรมแดงสุดอลังการนะคะ ของ Miss World 2025 ของพวกเรานะคะ ซึ่งจะเริ่มต้นค่ะจากทาง
ขออนุญาตขยับหน่อยนะครับ ขออนุญาตขยับนะครับ ขออนุญาตขยับเลยนะครับ ลงแป๊บเดียว Sorry.
ตอนนี้นะคะรถของผู้แทนพระองค์นะคะ มาถึงยังบริเวณหน้าเกต 10 ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิแล้วนะคะ จะใคร่ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ร่วมกันยืนขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับผู้แทนพระองค์
พี่น้องเดี๋ยวเขาจะตรงนี้ใช่ไหมครับ ยืนได้ เดี๋ยว ขอดูมุมตรงนี้ก็คือ ได้พี่น้องยืนก่อนก็ได้
โอปอลมิสเวิลด์ 2025 ในปีนี้ของเราค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเก็บภาพสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวสักครู่จะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่าน พี่ๆสื่อมวลชนนะคะแล้วก็แฟนๆนางงามทุกท่านนะคะประจำที่นะคะลำดับต่อไปเราจะมีพิธีการนะคะ ผู้แทนพระองค์กำลังเดินทางมายังบริเวณพิธีการแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแฟนๆนางงามนะคะแขกผู้มีเกียรติ
ถือว่าเป็นเพลงแห่งประวัติศาสตร์อีกหนึ่งเพลง ที่จะถูกจารึกไว้ในประเทศไทยนั่นเองนะคะ มาค่ะ เปล่งเสียงให้ทุกคนออกมานะคะ ให้ดังไกลทั่วโลกนะคะ เพราะวันนี้คือวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและวงการหนัง ตอนนี้สื่อมวลชนนะคะกำลังร่วมกันถ่ายภาพนะคะ
Light the passion, share the dream.
ใครร้องได้ร้องกันนะคะโบกมือนะคะ แล้วก็ร่วมกันร้องเปล่งเสียงออกมาดังๆนะคะ ช่างภาพอยู่ด้านล่างนะคะ เก็บภาพความ
เดี๋ยวกล้องข้างล่างนะคะ สื่อมวลชนด้านล่างครบแล้วนะคะ
ก็คือการสัมภาษณ์สื่อมวลชนครั้งแรกของน้องโอปอลเลยขอบคุณทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณและขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องโอปอลสุชาตาชุ่มศรี
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมต้อนรับโอปอลแล้วก็คณะ Miss World ในวันนี้นะคะ My lovely gem, Mrs. Julia Morley, I think you have already seen how much happiness and joy and pride you have brought to this nation of mine. It's my motherland, it's my home country, and it means a lot to have the honor to bring the first crown back to Thailand. So thank you very much. Stephen, Grant, Nikki, Enrique, thank you for being here with us. It means a lot to have the honor to welcome all of you here in Thailand.
คุณไบรอันแม่ปุ้ย ขอบคุณที่มอบโอกาสให้เด็กผู้หญิงคนนี้ ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศนี้ ขอบคุณมาม่าป๊าป๊าสำหรับทุกอย่าง แค่นั้นน่าจะพอแล้ว <laughs> ท่านการ ท่านกนิกา และผู้ใหญ่ทุกท่านแม่แอล ที่สละเวลามาต้อนรับโอปอลในวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆ ที่ได้รับเกียรตินี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่สละเวลามาแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ได้มาทางบ้าน ได้มีโอกาสต้อนรับโอปอลอย่างอบอุ่นไปพร้อมกับทุกๆคน และที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณคนไทย พี่ๆทุกคนนะคะ ที่สละเวลามาโอปอลรู้ว่าหลายๆคนมาไกล หลายๆคนเดินทางมาเหนื่อยมาก บางคนเดินทางมาเป็นวัน บางคนนั่งตัดกระดาษมงกุฎจนตาปวด มือเจ็บ บางคนก็ตัดชุดในระยะเวลาอันสั้น เพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจที่ได้มารับโอปอลในวันนี้ โอปอลขอบคุณจากใจจริงค่ะ แล้วก็สุดท้ายอยากจะบอกว่า โอปอลจะไม่สามารถนำมงฟ้านี้กลับมาได้เลย ถ้าไม่ได้เริ่มต้นจากความเชื่อมั่น ความเชื่อใจ แล้วก็ความหวังที่ทุกคนมีในตัวโอปอล โอปอลจะพูดเสมอว่าความหวังสำหรับโอปอลไม่ใช่การกดดัน ไม่ใช่ pressure แต่มันคือพลังที่ทำให้โอปอลมาถึงวันนี้ได้ เพราะมันหมายความว่าทุกคนเชื่อมั่นในตัวโอปอล เพราะฉะนั้นโอปอลอยากให้ทุกคนดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจไปกับความสำเร็จครั้งนี้ด้วยกันนะคะ มงกุฎนี้ไม่ใช่ของโอปอลคนเดียวค่ะ มันคือของพวกเราทุกคน และโอปอลเชื่อว่าด้วยพลังของโอปอล ด้วยพลังของ Miss World Organization แล้วก็ด้วยพลังของคนไทยทุกคน เราสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ให้กับคนอื่นต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือโอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss World 2025 This crown is not only for her but for
คุณแม่โอปอลนะคะถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังโอปอลนะคะ ในทุกๆความสำเร็จนะคะ คอยสนับสนุนลูกสาวคนนี้นะคะ ในทุกๆก้าวเดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกวดนางงามและเรื่องอื่นๆนะคะ ที่จะทำให้เธอมาเป็นโอปอลสุชาตานะคะ หญิงสาวที่โดดเด่นในวันนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่โอปอ define ว่าคือ everything นะคะ everything ก็คือทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้โอปอมีวันนี้ได้จริงๆนะคะ เชื่อว่าคุณแม่ก็จะเป็นต้นแบบของการเลี้ยงลูกนะคะ ให้ประสบความสำเร็จแบบนี้เหมือนกัน
ก็ปรบมือให้คุณแม่ด้วยค่ะ
ขอเสียงให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ และนี่คือโอปอสุชาตาช่วงศรีมิสสอง
ค่ะ